ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีมังกรนะคะ หากช่วงระยะเวลาสับไพ่นานเกินไป เลื่อนผ่านเข้าสู่ช่วงทำนายได้เลยนะคะ ระยะเวลาในการสับไพ่อยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะคะ เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรได้ไพ่ห้าไม้เท้า ระวังความขัดแย้งนะคะ สมหวังสำเร็จนะคะ มั่นคงนะคะ มั่นคงร่ำรวย ชาวราศีมังกร ก่อนที่คุณจะได้สมหวังสมปรารถนา พบความสำเร็จ คุณต้องเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆ ในเรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้ง ระวัง ระวังนะ บางคนอาจจะเจอแล้ว บางคนอาจจะยังไม่เจอ หรือบางคนกำลังจะเจอในอนาคต ความขัดแย้งนะคะ ไม่ว่าจะในหุ้นส่วน ในหน้าที่การงาน ในธุรกิจ กับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือกับใครก็ตาม ความขัดแย้งใดๆก็ตาม ก่อนที่คุณจะได้ตามที่คุณคาดหวังที่คุณสมบัติที่คุณปรารถนาที่คุณต้องการ ความขัดแย้งเนี่ยมันจะเข้ามาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะในหน้าที่การงาน การเงินหรือธุรกิจหรือเรื่องใดๆของคุณก็ตาม คุณจะพบปัญหาบางครั้งเอกสารสัญญาไม่เป็นตามที่ตกลงกันก็ได้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังความขัดแย้ง เอกสารสัญญาต่างๆ ไม่เป็นตามที่ตกลงกันไว้ ก็มีโอกาสนะคะ เพราะว่าบางครั้งการทำเอกสารการทำสัญญามันเป็น เหมือนกันร่างร่างคร่าวๆไว้ว่าเราจะทำกันในแบบนี้ตกลงกันแบบนี้ในกรอบนี้ แต่บางครั้งบางสิ่งบางอย่างพอคุณไปพูดปากเปล่าตกลงปากเปล่า มันก็ไม่เป็นตามที่คุยกันในสัญญาอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็มี อยากให้ดีที่สุดชาวราศีมังกรจะทำ ทำธุรกรรมใดๆก็ตามเอกสารใดๆก็ตามพยายามลงรายละเอียดให้ชัดเจนมากที่สุด มากที่สุด นะคะ ลงรายละเอียดให้ชัดเจนมากที่สุดเท่าที่คุณจะจัดการได้นะคะเพื่อป้องกันปัญหาความขัดแย้งที่จะตามมาทีหลัง ทีหลังนะคะในสัญญาบางครั้งเซ็นสัญญาไปแล้วคุณก็อาจจะทำเอกสารแนบสัญญาฉบับที่หนึ่ง สอง สามเพิ่มไปก็ว่ากันอย่าตกลงคุยกันปากเปล่า ถ้าตกลงคุยกันปากเปล่าเนี่ยโอกาสสำเร็จเนี่ยโอกาสที่จะเป็นไปตามที่ คุณคาดหวังคุณปรารถนานี่ยากนะคะ นะคะ เพราะว่าในโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างมันต้องทำสัญญาทำเอกสารกันเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญคุณต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆในหน้าที่การงานธุรกิจการเงินหรือเรื่องใดๆก็ตามที่คุณต้องการที่จะทำการซื้อขายที่ดินเหมือนกัน บางครั้งคุณเอาเงินมัดจำเขาไว้แล้วหมื่นหนึ่งเขาตกลงว่าเขาจะขายที่แปลงนี้ให้คุณ แต่บังเอิญมีคนอื่นมาชิงตัดหน้าคุณไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วบางครั้งดีไม่ดีเงินหมื่นหนึ่งเขาก็ เหมือนกับว่าเขาหาเรื่องไม่คืนเงินเงินมัดจำให้คุณอย่างเงี้ยก็มี แถมที่ที่เราอยากได้ก็ไม่ได้ แถมเขาก็ไม่คืนเงินมัดจำให้อีกเพราะว่าเขาเอาที่ไปให้คนอื่นขายคนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีมีโอกาสเบี้ยว โดนเบี้ยวนะคะในเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆระวังระวังนะคะจะทำอะไรก็ตาม ถึงทำสัญญาเสร็จแล้วนะคะถ้าคุณมีข้อตกลงใดเพิ่มเติมกันอีกคุณก็ควรทำเอกสารแนบสัญญาเพิ่มอีก นะคะเพิ่มไปอีกนะคะอย่าตกลงกันปากเปล่าเด็ดขาด นะคะทำอะไรก็ตามให้มันรัดกุม นะคะ แล้วก็ความขัดแย้ง ระวังถ้าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอย่าอย่าไปอย่าไปขัดแย้งเขาเยอะ บางครั้งเขาพูดอะไรเขาต้องการให้ทำอะไรทำตามน้ำไปก่อนนะไม่ว่าในเรื่องงานหรือเรื่องธุรกิจของคุณก็ตาม ไปตามน้ำก่อนอย่าเพิ่งไปสวนกระแสหรือไปขวางน้ำ นะคะชาวราศีเมถุนนะถ้าคุณรู้สึกว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ไม่ดีคุณก็อ่อนน้อมผ่อน ผ่อนปลนหย่อนยอมไปก่อนอย่าเพิ่งวู่วามอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะนอกจากว่ามันไม่ยุติธรรมกับคุณจริงๆอ่ะอันนี้ต้องลุกขึ้นออกมาต่อสู้มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเกิดมันถ้าเกิดคุณวิเคราะห์แล้วว่าถ้าคุณจะสร้างถ้าคุณยังจะดึงดันไปต่อมันจะทำให้เกิดความขัดแย้งในในการเกิดความขัดแย้งเนี่ย คุณได้คุณได้ผลประโยชน์มากน้อยแค่ไหนจากความขัดแย้งบางครั้งมันผลเสียมากกว่าที่จะได้ผลดี งั้นก็อย่าไม่ต้องเพิ่มปัญหาให้ตัวเองนะคะในเรื่องหน้าที่การงาน และและสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณปรารถนาเมื่อผ่านความขัดแย้งต่างๆไปได้แล้วปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้แล้วคุณจะได้รับความสำเร็จมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนนะคุณจะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานธุรกิจมากขึ้นปีนี้ชาวราศี มังกรนะคะโอกาสรวยก็เป็นของคุณเช่นกันนะคะช่วงแรกช่วงแรกการก่อตั้งการก่อร่างสร้างอะไรสักอย่างเนี่ย การเริ่มทำธุรกิจค้าขายอะไรสักอย่างเล็กกลางใหญ่ขนาดไหนก็ตามช่วงแรกคุณจะเหนื่อยคุณจะเหนื่อยหน่อย นะเหนื่อยแต่คุณตรงทำไปคุณเหนื่อยแค่ช่วงแรก เหนื่อยแค่ช่วงแรกเท่านั้นแล้วคุณจะพบกับความสำเร็จความมั่นคง นะในชีวิตนะคะชาวราศีมังกรแสงสว่างแห่งชีวิตดวงชะตาคุณกำลังเจิดจรัสเจิดจรัส ดั่งดวงพระอาทิตย์นะคะ แต่คุณต้องผ่านปัญหาอุปสรรคไปให้ได้ก่อน นะคะมันถามว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะคนเราการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณจะทำงานหรือทำธุรกิจคุณจะเริ่มงานใหม่เนี่ยคุณก็ต้องเจอปัญหาอุปสรรคในหน้าที่การงานมันเป็นเรื่องปกติธุรกิจเหมือนกันคุณจะก่อร่างสร้างธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งคุณก็ต้องเจอปัญหาอุปสรรคกว่ามันจะอยู่ตัวได้กว่าจะมั่นคงมันก็ต้องใช้เวลาดังนั้นใจเย็นใจเย็นๆนะคะชาวราศีมังกรมีสติมีสมาธินะคะในการทำงานในการทำธุรกิจ ตัวไหนที่ลดความขัดแย้งได้ให้ลดไม่ต้องไปไฟท์กับเขามากไม่ต้องไปต่อสู้เขามากไม่ต้องไปแย่งชิงเขามาก ปล่อยเขาไปนะคะอืมคุณมุ่งเน้นที่ว่าทำยังไงก็ได้ให้งาน หรือธุรกิจของคุณสำเร็จหรือเจริญรุ่งเรืองคุณมุ่งเป้าตรงนั้นถ้าความสำเร็จไหนที่มันเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆพยายามอย่าไปอย่าไปปั่นให้มันใหญ่ขึ้น <laughs> นะให้มันเล็กอยู่งั้นแล้วก็เดี๋ยวให้มันสงบของมันไปเองอะไรประมาณนี้นะคะเกี่ยวกับหน้าที่การงานธุรกิจนะคะหรือบางคนอาจจะต้อง เปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนธุรกิจทำก็ได้เพราะว่าบางครั้งเกิดจากความขัดแย้ง ให้ระวังเรื่องความขัดแย้งต่างๆนะคะที่จะเข้ามา ชาวราศีมังกรนะคะส่วนเรื่องความรัก ความรัก ชาวราศี มังกรนะคะ ก็มันจะมีสองทางทางหนึ่งคนที่มีคู่นะคะมีปัญหาระหองระแหง กันคุยกันไม่จบไม่เคลียร์ขัดแย้งกันตลอดคุยกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกที ก็มีมีนะคะคู่คู่ที่มีปัญหาคุณต้องถ้ารู้สึกว่าหันหน้าคุยกันแล้วมัน มันไปมันยังคุยกันยังไม่ได้ให้คุณเว้นระยะห่างกันก่อนถอยออกมาคนละก้าวสองก้าวก่อน รอโอกาสรอจังหวะที่ดีค่อยคุยกันค่อยเคลียร์ในความสัมพันธ์ถ้าคุณอยากไปต่อแต่ถ้าคุณไม่อยากไปต่อคุณก็ต้องพูดต้องเคลียร์กับเขาให้ชัดเจนนะคำว่าไปต่อมันต้องพร้อมทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ว่าคุณพร้อมไปต่อแต่เขาไม่พร้อมมันก็ไปไม่ได้แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาอยากไปต่อแต่คุณไม่พร้อมมันก็ไปต่อไม่ได้ในความสัมพันธ์มันคำว่าไปต่อมันต้องพร้อมทั้งคุณและเขาทั้งสองฝ่ายนะคะย้ำในความสัมพันธ์ถ้าคู่ไหนที่มีปัญหา ส่วนคู่ไหนที่ไม่ได้มีปัญหานะคะ คู่ของคุณเนี่ยจะนำพามาซึ่งความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต มันจะมีแยกเป็นคู่ที่ถ้ามีปัญหานี่จะจะยังจะจะเหมือนจะลำบากหน่อยในชีวิตคู่ไม่ว่าจะคู่ที่เขาเป็นแฟนหรือแต่งงานแล้วส่วนอีกคู่หนึ่งที่ออกไปในทางดีนะแล้วแต่ว่าสถานการณ์ใครจะเจอดีฝั่งดีหรือฝั่งไม่ดีคู่ที่ฝั่งดีนะก็ฐานะเนี่ยคู่จะนำพามาซึ่งความร่ำรวยมั่นคงใน ชีวิตคู่จะทำให้ชีวิตคุณอยู่สุขสุขสบายเขาจะมาเข้ามาช่วยเหลือจุนเจือคุณคุณกับเขาจะต้องสานสามัคคีสานพลังร่วมกัน นะความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จความร่ำรวยในชีวิตคู่รอคุณอยู่ความสุขสมบูรณ์ในชีวิตคู่รอคุณอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหาก หากใครที่อยากแต่งงานอยากพัฒนาความสัมพันธ์อยากมั่นหมาย ก็มีโอกาสได้มั่นหมายนะคะหรือแต่งงานนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งคู่ไหน อาจจะบักคู่นะคะในชีวิตคู่คนที่เป็นคู่นะคะไม่ว่าคู่ที่กำลังแต่งงานอ่าคบเป็นแฟนหรือแต่งงานถ้าคุณอยากมีบุตรคุณมีโอกาสได้มีบุตรนะช่วงนี้เป็นช่วง จังหวะที่ดีที่จะมีบุตร มาเกิดกับคุณและบุตรคนนี้จะนำโชคลาภสิ่งดีๆต่างๆเข้ามาในชีวิตคุณด้วย แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมไม่อยากมีต้องหาวิธีป้องกันนะคะมีเด็กจะอยากมาเกิดกับคุณแต่เขาจะนำพามาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จให้กับชีวิตของพวกคุณแต่ถ้าคุณไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องรับหาวิธีป้องกันแค่นั้น นะคะ ส่วนคนโสด คนโสดระวัง <laughs> ระวังนะคะคนโสด นะคะ มันจะมี ก่อนที่คุณจะเจอคนที่ใช่น่ะ นะเขา คือเหมือนกับว่าเขาเหมือนเป็นการทดสอบ เขาจะส่งคนมาทดสอบคุณ <laughs> ว่าคุณคู่ควรที่จะได้ ครองคู่กับคนนี้หรือไม่ เขาจะเอาบททดสอบโดยการส่งคนที่ ยังไงอะ ส่งคนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณวุ่นวายมากกว่าเดิม <laughs> พูดง่ายๆคนโสดมีโอกาสที่คนจะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณวุ่นวายเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอความขัดแย้งมากกว่าเดิม นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาคนนั้นเข้ามาแล้วมันมีเหตุให้ต้องทำให้ชีวิตคุณไม่สงบสุขอ่ะ คุณก็เว้นก่อนในเรื่องความสัมพันธ์อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบหยุดก่อนหยุดก่อนเอ้ย ช่วงนี้คนเข้ามาแล้วรู้สึกว่าชีวิตฉันไม่ค่อยสงบเลยอะไรอย่างเงี้ย คู่ที่จะเข้ามาคนโสดพอปล่อยเปิดประตูให้คนนู้นคนนี้เข้ามาโอ้ชีวิตฉันวุ่นวายเหลือเกินปัญหาอุปสรรคเดี๋ยวก็หรือนำพาความขัดแย้งนำพาปัญหาอุปสรรคเข้ามาในชีวิตเยอะเหลือเกินถ้าเป็นแบบเนี้ยหยุดหยุดความสัมพันธ์เรื่องความรักเบรกไปก่อนเน้นเรื่องการงานธุรกิจการเงินไว้ก่อนนะคะชาวราศีมังกร แล้วแล้วจังหวะที่ดีจังหวะที่ใช่มันจะนำคนที่ใช่ เข้ามาในชีวิตคุณจะเป็นคู่ที่ อะไรเรียกว่าเป็นรางวัลชีวิตให้กับคุณเลยนะคะถ้าคุณหมดคู่ที่เป็นเคราะห์กรรม เจ้ากรรมนายเวรกันไปก่อนนะคะคุณถึงเจอเจอคุณเนื้อคู่ที่ใช่คนที่ใช่เขาจะเป็นแสงสว่าง นำพาในเรื่องชีวิตรักเขาจะ เป็นรางวัลชีวิตให้กับคุณนะคะจะเจอคนที่ดีคนที่ใช่คนที่เพียบพร้อมคนที่เขาจะมาเติมเต็มความสุข ให้กับชีวิตของคุณ นะคะคนเนี้ยที่จะเข้ามาค่อนข้างเป็นคนดี นะคะแล้วเขาก็มีความมั่นคงทางหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะ ดีมากเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะประคับประคองหรือช่วยเหลือชีวิตของคุณให้ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้าคนไหนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณ แย่กว่าเดิมหรือหนักกว่าเดิมคุณก็ต้อง พิจารณาแล้วว่าไม่ควรไปต่อในความสัมพันธ์เธอควรจบควรเบรกในความสัมพันธ์นี้ก่อนอะไรเงี้ย นะคะจะแยกเป็นฝั่งที่ระวังเข้ามาจะนำปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆความขัดแย้งต่างๆเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็คนที่ดีคนที่ใช่จะเข้ามารางวัลชีวิตเขาจะเป็นแสงสว่างจะนำพาชีวิตของคุณให้เจริญพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองอันนี้ถ้าคู่ที่เจอคู่บุญนะ แต่ถ้าคู่ที่เจอเจ้ากรรมนายเวรปัญหาอุปสรรคเพียบแน่ นะคะประมาณนี้ชาวราศี มังกรนะคะ เจอปัญหาเจออุปสรรคในเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจการเงินความรักหรือเรื่องใดๆก็ตาม พยายามคิดใคร่ครวญช่ำชั่งน้ำหนักให้ดีถ้าเรา เพราะที่จะไฟสู้ในความขัดแย้งนี้เราเสียหรือเราได้ได้รับผลเสีย ข้อดีข้อเสียอันไหนมากกว่าถ้าข้อดีได้มากกว่าคุณลุยได้แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอุ๊ยข้อดีแทบไม่มีเลยหรือมีนิดหน่อยข้อเสียเยอะกว่าหยุด <laughs> หยุดที่จะไปขัดแย้งหรือทะเลาะเบาะแว้งกับบุคคลอื่นนะคะมีสติมีสมาธิและที่สำคัญหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิ นะคะ คุณเป็นเรื่องปกติที่คุณต้องเจอปัญหาอุปสรรคก่อนชีวิตคุณถึงจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จนะคะชาวราศีมังกรไม่ใช่เฉพาะชาวราศีมังกรหรอกค่ะถ้าท่านอื่นก็เหมือนกันนะคะส่วนมากกว่าจะได้แต่แต่ละสิ่งแต่ละอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรใครได้อะไรง่ายๆมันเป็นเรื่องปกติแต่แค่ว่าถ้าเจอปัญหาเจออุปสรรคต่างๆต้องมีสติมีสมาธิที่จะแก้ไขที่จะจัดการเกี่ยวกับเรื่องนั้นให้ได้ก็พอคลิปนี้ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ